สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกุมในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีกุมในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The World King of Swords ค่ะ ราชาถือดาบ Six of Wands ค่ะ หกไม้เท้า Page of Wands ค่ะ เด็กถือไม้เท้า Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ สำหรับนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงที่ผ่านมา อาจารย์รู้สึกว่าตัวคุณได้มีการ เหมือนแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรบางอย่างอะเนาะ เหมือนประมาณว่า โชว์ศักยภาพเหรอ คืออารมณ์ประมาณว่าอยากจะกระตุ้นใครสักคนหนึ่งแบบมีความรู้สึกดีแล้วอยากที่จะกระทำอะไรบางอย่างกับ กับคนคนนั้นอย่างมาก อารมณ์ประมาณว่าสู้สุดนะคะ มีความเป็นหกไม้เท้า ไอ้สาวสุว่าคุณอยากจะเอาชนะใจใครสักคนหนึ่ง อืม แต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเขาคนนั้นนะคะยังคงมีความ ดูนิ่งๆ ดูเย็นชาหรือว่าคุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้มีมีอะไรบางอย่างที่ ดูแข็งๆกับคุณนะคะ ดูปิดบังหรือว่า ดูไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่คุณ ได้ ได้แผ่ออกไป ได้โชว์ศักยภาพออกไปอะไรแบบเนี้ย <laughs> ซึ่งที่ผ่านมามันก็ เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังอยู่ในช่วงของการพิจารณาอยู่อะค่ะ ยังแบบว่าคิดแล้วคิดอีกคิดว่าต้องทำยังไงดีนะ แล้วแบบเอ้ยสิ่งที่กูทุ่มเทไปที่กูทำไปเนี่ย มันโอเคหรือเปล่าวะ กูจะได้ผลตอบรับ feedback อะไรมาจากคนคนนี้ไหม ซึ่งเขาแม่งก็เย็นชากับกูมากๆเลย มีความเป็นราชาถือดาบ เขาดูไม่สนใจ ก็ดูมีแฮเลยอะ เหมือนกูเป็นอากาศเลยอะบางทีอาจจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ย เหมือนเขาแบบ ดูเฉยๆกับคุณน่ะ อืม ซึ่งก็เป็นไปได้นะว่าคุณก็คุยกับคนที่เป็นชาวธาตุลมลัคนาราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมหรือว่าเขาคนนี้ก็มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติหรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยก็ได้เช่นกัน อืมไอ้สาธุคุณไปพัวพันกับคนที่ อาจจะต่างชาติด้วยก็ได้หรือทำงานเกี่ยวกับต่างชาติด้วย อืม อยากได้คนนั้นนะอารมณ์ประมาณว่าอยากเริ่มต้นหรือแบบว่าอยากอยากมีการวนแล้วมาประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ คุณสู้นะ คุณมีความแบบ เต็มเหนียวไปเลยพี่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน The Empress Nine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ อ๋อ The Wheel of Fortune ค่ะ Six of Cups ค่ะหกถ้วย แล้วก็ Six of Swords หกดาบ สำหรับคนที่ชาวราศีกุมนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เหมือนกับว่า ไอ้สาวว่าเขามีการ มีการนิ่งๆนะ ที่ผ่านมาเขาก็นิ่งๆ เขาก็ดูลาดเลา ดูสถานการณ์อยู่จริงๆ ไอ้สาวรู้สึกว่า อืม คนคนนี้ เขาอะ เขาต้องการความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะจริงจังนะ หรือคนที่เขาสนใจหรือคนที่จะเป็นคนรักของเขาได้เนี่ย ต้องมีความเป็น The Empress เลยแหละ คุณจะมาเป็น เด็ก ถือตะเกียบ เด็กถือแก้วอะไรอย่างเงี้ย คืออะไรอ่ะ อย่ามาบ้องแบ้วอะไรเงี้ย คือคนที่จะเป็น The Empress ของเขาได้คือมันต้องเป็นคนที่เขาพิจารณาแล้วพิจารณาอีกแล้วเขารู้สึกได้ว่าคนคนนั้นต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆ ต้องเป็นคนที่โชคชะตาได้สรรสร้างได้ ทำการ เขาเรียกอะไรนะ ปั้นแล้วส่งมาให้เขาแต่เพียงผู้เดียวอะไรเงี้ย คือมันมันเป็นสิ่งที่เขาแบบคิดอยู่ว่า เออ เขาก็พยายามที่จะรอดูหรือว่าพยายามที่อยากจะรู้เหมือนกันว่าโชคชะตาจะจะเอาใครมาให้เขาอะไรแบบเนี้ย แต่แต่เขาจะไม่ใช่คนที่ ไป take action หรือไปทำการจีบหรือ flirt ใครอะไรในแบบที่ ดู ดูอะไรก็ได้อะมันไม่ใช่ ไอ้สาวสึกว่าที่ผ่านมาคนคนนี้ก็มีการ ที่เขาอะ มีคนเก่าๆเข้ามาคุย คนที่เขาเคยรู้จักหรือเป็นแฟนเก่าหรือคนคนคุยเก่าที่เข้ายังคงเข้าหาเขาอยู่ ยังคงมีการติดต่อวนกลับมาหาเขาอยู่แต่ไอ้สาวรู้สึกว่าตัวเขาเองอยากที่จะออกมาจากสิ่งสิ่งนั้น ยังไม่ได้ อยากวนไปหรือว่าไปคบกับคนเก่าๆอะไรแบบนั้นนะเขารู้สึกว่าเขาออกมาแล้วเขาอยาก move on ออกมาเขาอยากเนี่ยอพยพตัวเขาออกมาจากสถานการณ์ที่มันดูวุ่นวายหรือความสัมพันธ์ที่มันดูไม่โอเคเมื่อในอดีตอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะแบบ รอคอยหรือคอยดูใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าคนคนเนี้ย ใช่คนที่ โชคชะตา สรรสร้างไม่กูปะวะอะไรเงี้ยแต่แต่แต่เขายังไม่ถึงกับแบบว่า รู้ชัดรู้แน่แต่เขาก็ดูอยู่ว่าใช่ปะวะอะไรเงี้ยอืม หายใจไม่ทันแล้วไงต่อ อ่าขอโทษนะคะราศีกุม ในช่วงเดือนกรกฎาคมหกสี่นะคะสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรมา เด็กพูดดีๆ Page of Cups ค่ะเด็กถือถ้วย Five of Pentacles ห้าเหรียญ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ My God Ace of Wands นะคะแปดไม้เท้า Three of Pentacles สามเหรียญ สำหรับนะคะชาวราศีกุมค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่ สถานการณ์ความรักของคุณอะนะคะ อืมไอ้สาวสุกว่าที่ผ่านมาคุณก็อาจจะมีความเหงาๆบ้างนะหรือว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมอะคุณอาจจะดู <coughs> รู้สึกโดดเดี่ยวหรืออ้างว้างนิดนึงอาจจะดูแบบ อาจจะไม่มีเวลาที่จะได้พูดคุยกับเขาหรือแบบมันเกิดสถานการณ์บางอย่างที่มันเหมือนมันขาดขาดอะค่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณขาดความอบอุ่น จากคนคนนั้นคุณอยากได้รับความรักจากเขาแต่คือว่าตัวคุณกับเขามันก็ยังมีการพูดคุยกันนะแต่มันจะรู้สึกเหมือน เหมือนมีความนิ่งหรือมันมีความ ดูห่างๆเหมือนดูแบบ ไม่สามารถเข้าถึงได้ได้เหมือนตอนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเหงาๆอ่ะไอ้สาวว่าคุณจะรู้สึกเหงาในใจรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนถูกทอดทิ้งแล้วกูจะถูกทอดทิ้งไหมนะอะไรเงี้ยแต่คุณกับเขาคนนี้จะยังคงมีการพูดคุยอยู่ค่ะ คุณอย่าไปคิดเยอะนะไอ้สาวว่า บางทีอ่ะคุณอาจจะคิดไปเองว่า เขาจะไม่สนใจแล้วแล้วคุณก็รู้สึกแบบว่าเสียใจว่าแบบว่าเออเขาคงไม่แคร์กูแล้วแหละเขาคงไม่สนใจกูแล้วแหละก็คงเป็นได้แค่แบบคนรู้จักเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่แบบ อืม เป็นคนที่รู้จักกันแล้วก็พูดคุยกันก็แค่นั้นแหละ แต่หารู้ไหมนะ หารู้ไหมว่าเฮ้ย หนึ่งเหรียญมาแล้วค่ะคุณเห็นแล้วปะความเป็นหนึ่งเหรียญความจริงจังหรือความมั่นคงในสภาวะสถานะความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันมันจะมีความแบบเฮ้ยคือมันมีอะ ไอ้สาวรู้สึกว่าคนคนนี้นะคนที่คุณถามถึงเนี่ย มันเขาเรียกอะไรอะ มีประเด็นกันอยู่อะคือไอ้สาวว่าเขาจะเริ่มมีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กก็จริงเอ่อเลเวลความรู้สึกมันจะเป็นเหมือนเด็กถือถ้วยก็จริงมันเป็นเด็กอะแต่แบบมันเป็นเด็กที่ก็มีความรักอะมันไม่ใช่เด็ก มันไม่ได้เด็กถือไม้หรือเด็กถือดาบที่มันดูเขาเรียกอะไรอะ ดูไม่รู้อะไรอะแต่แบบคนคนนี้ถือถ้วยคือ เป็นเด็กก็จริงแต่เป็นเด็กถือถ้วยที่แบบว่าไอ้แต่ว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกกับคุณนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นอะไรที่แปะไม้เท้าเรื่อยๆถึงแม้ว่าคุณกับเขามันจะยังคงมีมีความที่แบบว่าคุยกันอยู่แต่สถานการณ์สถานะความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆมันต่อเนื่องนะคุณอย่าคิดว่าคุณจะถูกทอดทิ้งนะ ไอ้สาวมันจะมั่นคงขึ้นมันจะหนักแน่นขึ้นถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่มีการชัดเจนหรอกว่าเธอรู้สึกไงกับเรารู้สึกไงกับเธอแต่ มันเป็นความรู้สึกที่ลึกๆมันเริ่มมากขึ้นนะคะจากที่ดูนิ่งๆ เริ่มอ่อน อ่อนกับคุณอะพออ่อนกับคุณเสร็จก็เริ่มแบบเฮ้ยคุณดีว่ะพอแบบคิดได้ในมุมที่แบบว่าเฮ้ยคุณดูดีคุณดีกับเขาหรืออะไรเงี้ยมันจะเริ่มแบบมีความรักมันมีความห่วงใยมากขึ้นแบบไม่รู้ตัวให้ตายเหอะโรบินแล้วไงต่อ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะมีความพัฒนากันไปเรื่อยๆให้ตายเถอะดีจังเลยแล้วไงต่อ คุณไม่ต้องไปเร่งเร้าอะไรเยอะนะไอ้สาวโจ้ มันมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆอืม มันจะเริ่มหนักขึ้นค่ะความสัมพันธ์มันจะเริ่มแบบมีความแน่นมีความหนักในอารมณ์ในความรู้สึกมากขึ้น เฮ้ย อยากกรี๊ดก็กรี๊ดนะหรือจะรอดูฝั่งเขาก่อนก็ได้อืม คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอะค่ะในช่วงของเดือนกรกฎาคมหกสี่สถานการณ์ความรักของเขาจะเป็นอย่างไรมา Page of Wands ค่ะเด็กถือไม้เท้า Ten of Cups ค่ะสิบถ้วย Page of Swords เด็กถือดาบ The Justice อื้อหือ The Sun เอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ คือ อยากให้ได้จังเลยคือสำหรับคนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอะนะคะสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนกรกฎาคมหกสี่เนี่ยไอ้รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย เขามีการ คอยคอยดูคอยมองหรือคอยสืบอะไรบางอย่างอยู่นะโดยที่แบบว่า คนที่เขาสืบอาจจะไม่ได้รู้ตัวหรืออาจจะแบบว่าคิดว่าเขาไม่สนใจหรือคิดว่าเขาไม่ได้อะไรแต่ที่จริงคนคนนี้ จะจะคอยสอดส่องหรือคอยดูอยู่ตลอดจริงๆเพราะเขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจหรือพยายามที่จะ นึกอยู่ว่า ควรทำยังไงดีให้มันมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์น่ะไอ้สายรู้สึกว่าเขาจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันยุติธรรมกับกับความรักความสัมพันธ์หรือว่าถ้ามันมีคนอื่นๆเข้ามาให้เขาเลือกหรือแบบคนเข้ามาให้เขาพิจารณาไอ้สายรู้สึกว่าเขาจะเขาจะตัดสินใจอย่างอย่างยุติธรรมจริงๆอ่ะเขาจะไม่ได้มีความลำเอียงหรือแบบว่าใคร <coughs> ใครอย่างงู้นอย่างนี้กับเขามากกว่าแล้วเขาก็ให้หรืออะไรเงี้ยคือไอ้สายรู้สึกว่าเขาจะมองในเรื่องของเหตุและผล และความรู้สึกอะ อย่างเท่าเทียมจริงๆอะไม่ลำเอียงในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าไอ้สายรู้สึกว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมหกสี่เนี่ยคนคนนี้เขาจะมีการคิดหรือมีการพัฒนาหรือไปเริ่มหรือมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ มัน มันมีความสุขอะค่ะ มันสำเร็จเป็น The Sun แล้วมันก็มีสิบถ้วยด้วยไอ้สายรู้สึกว่าเขาอาจจะ รู้รู้ใจตัวเองหรือรู้ความรู้สึกตัวเองว่าใครเป็นคนที่เขาอยากจะสานความสัมพันธ์ใครเป็นคนที่เขาอยากจะมีไว้ในชีวิตแล้วให้อยู่ในความสัมพันธ์ในแบบที่สิบถ้วยเหมือนแบบเป็นครอบเป็นครัวเหมือนแบบเป็นคนรู้ใจเป็นคนรัก แบบนี้ค่ะแล้วใครเป็นคนที่เขาอยากจะเขาเรียกอะไรอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอารมณ์ประมาณว่าอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยไอ้สาวว่าเขาจะตัดสินใจได้ค่ะหลังจากที่เขามีการคอยดูหรือว่าคอยเขาเรียกอะไรนะดูพฤติกรรมอ่ะเออจากการพูดคุยหรือจากการได้ ได้มีการสื่อสารกันมาก่อนหน้านี้ค่ะอืมไอ้สาวว่าเขาจะตัดสินใจได้ในเดือนนี้อืม บ้าจริงเลยต่อ <coughs> ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีกุมคะมาดูกัน Four of Cups ค่ะสี่ถ้วย Page of Wands ค่ะ เด็กถือไม้เท้า Five of Cups ห้าถ้วย Deception ค่ะ My God Happily Ever ตะ <laughs> มีคนแย่งพูด เนี่ย พูดใหม่ Happily Ever After โอเค Goodbye ค่ะ Success ก็มา แล้วไงต่อ Unlikely อือฮึโอ้โห Romance จะไปเหลืออะไรคะ ราศีกุม สิ่งที่ไพ่นะคะ อยากจะบอกแล้วก็ แนะนำกับคุณอะนะ ราศีกุม คือมันแบบ ไอ้สาสุกว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึก เหมือนว่าความสัมพันธ์เหมือนถูกเมินเฉยเนาะ บางที อืม คุณรู้สึกว่า เหมือนทำอะไรแล้วเหมือนเขาไม่ใส่ใจหรือมันมันดูเหมือนเขาเฉยชาเหมือนเขาดูนิ่งกับคุณจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงไอ้สาสุกว่า คนคนเนี้ยเขามีการใส่หน้ากากกับคุณนะ ที่จะทำเป็นเหมือนแบบเมินๆคุณหรือไม่สนใจคุณหรือพยายามไม่แสดงออก ว่ารู้สึกอะไรกับคุณขนาดนั้นมันเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเขาอยู่ในช่วงของการพิจารณาแล้วก็เหมือนคอยดูอยู่ว่าคุณจะอะไรยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจะยังไงกับเขาเหมือนมันมีการแบบคิดและวิเคราะห์และมีการเทสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณเพื่อที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์นั่นเองคนคนนี้ใส่หน้ากากทำตัวเป็นเฉยชากับคุณค่ะ แต่ที่จริงอยากจะบอกนะคะว่าคุณ success กับเขาให้ตายเถอะโดเรมอนเอาไปอีกคือ ความสัมพันธ์นะ ถึงแม้คุณอาจจะรู้ว่าเฮ้ยมันดูเป็นไปไม่ได้อะเขาดูไม่ใส่ใจเราเกินไปอะเขาดูเฉยชาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แบบ จริงๆแล้วมันมันคือการได้เริ่มต้นนะ ก็อาจจะรู้สึกเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้นี่ไม่ไม่รู้สึกถุยพูดใหม่ไอ้นี่ไม่รู้สึกดีอะไรกับกูหรอกก็ทำเป็นเฉยกับกูเขาไม่คุยกับกูเลย จะเอาอะไรมาคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าใส่หน้ากากคุณก็ไม่ฟังแล้วไงต่อคือ ความสัมพันธ์จริงๆนะ คุณเขาจะได้มีการเริ่มต้นค่ะ มันจะได้มีการเริ่มต้น มีการกระตุ้นกันอย่างเมามันนะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นอะไรที่เป็นรักที่นิรันดร์เป็นรักที่มันมีความสุข มีความสุข ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้น แต่บอกเลยว่าความสัมพันธ์เขามันเป็นการเริ่มต้นที่ ที่มันดีแล้วมันก็จะดีขึ้นจริงๆ มันจะได้แสดงออกถึงความโรแมนต์ ความรัก ความโรแมนติก ในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นน่ะ มันดีนะคะ คุณจะได้เนี่ย goodbye จากความความเจ็บปวด จากความเสียใจหรือว่า เอ่อคุณอาจจะเคยพบเจอหรือ เคยผ่านกับความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคนะคะไอความเสียใจในอดีตความสิ้นหวังไอความผิดหวังเจอแต่คนทำร้ายจิตใจทำให้เสียความรู้สึกถ้วยหกไม่รู้เป็นร้อยรอบแล้วนะคะแต่คุณก็ยังจะกูก็ต้องเสียใจอะค่ะซึ่งมันก็เสียใจแต่แบบ คุณจะได้กูดบายจากสิ่งเหล่านี้เพราะว่าคนคนนี้ค่ะเขาจะมาเพิ่มความโรแมนต์เขาจะมาเติมความรักที่ การกระตู้หูอย่างเมามันซึ่ง คุณจะลืมมันไม่ลงอ่ะถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรออลิสามันดูเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ก็บอกว่าสำเร็จ โอเคไหมสำเร็จก็คือสำเร็จแล้วไงต่อใครอยากกินก็กินนะคะขอดูนะคะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์มีผลกับชาวราศีกุมในช่วงเดือนกรกฎาคมหกสี่มาดูกัน Cancer กรกฎ พลูโตราศีพิจิก เอาว่าไปเนปจูนราศีมีน มาทางท่าเลยค่ะ กรกฎนะคะพิจิกแล้วก็มีน โอเคค่ะก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย